ติดโควิดพี่น้องครับต่อให้รักษาให้ผลือไม่ลงปอดสุดท้ายก็สภาพร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมแรงในฐานะคนที่เคยติดมาก่อนเมื่อสามเดือนสี่เดือนที่แล้วนะครับว่าร่างกายมันเป็นบันพลือเพราะนั้นที่บอกเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ผมว่าพี่น้องไม่ต้องรับผิดชอบอะไรต่อสังคมตามเป็นวารีคำสวยงามที่เขาแลงก็ได้ รับผิดชอบต่อตัวเองก็พอแล้วทำพลือก็ได้ให้ตัวเองมันอยู่ห่างไกลดูปลอดภัย หลุดพ้นหลอดพ้นจากโควิดในยามนี้ไม่ต้องเป็นผู้ที่ได้เชื่อว่าไปติดโควิดกับเขา เราอย่าคิดว่าเออไม่ปลือหรอกเดี๋ยวติดโควิดเดี๋ยวไปรู้โรงพยาบาลสนามไปรักษาเดี๋ยวใจก็ให้แล้วก็ลบมา จูงวัวนะกรีดยางตัดยางเหมือนเดิมได้ไม่ปลือ จริงๆมันไม่ใช่ปะนัน ของผมเนี่ยไม่ลงปอดนะครับ แต่พอให้ออกมาแล้วปรากฏว่าทำอะไรก็กีเหนื่อย มันเหนื่อยไปหมดหนังหายใจก็เหนื่อยนะครับตกฝนตกดอกฝนนิดๆก็คายแล้ว เพราะนั้น หลักษาดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะตามมาโดยการรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อสังคมอะไรก็ว่าไปแต่ทำปลือก็ได้ให้ตัวเองไม่ต้องประมาทอะไม่ต้องไปอยู่ในลักษณะที่ว่ามันอีติดง่ายซุ่มเสี่ยงที่ติดนะครับ เพราะติดแล้วมันลำบากวันนี้เนี่ยสงขลาห้าร้อยว่าคนนครศรีห้าร้อยว่าคนเกือบหกร้อยนะครับลำดับสองสาม แต่มันเป็นห้าร้อยว่าเถกรุงเทพเขาลดลงมาเหลือหกร้อยสามสิบคน ห่างกับที่หนึ่งหลักสิบแล้วนะเรากรุงเทพประชากรไม่โลขี้ล้านคนนะเขาติดแค่หกร้อยเองเราภาคใต้จังหวัดเบอร์ต้นๆเนี่ยยืนพื้นห้าหกร้อยเจ็ดร้อยมาเป็นเดือนแล้วพี่น้องครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาหลักซ่าอยู่กันหล่นลงบ้านนี่บางคนก็มีปัญหาก็คือเจ้าหน้าที่ไม่มาหลับไม่อะไรบุญกันนะครับก็ดูแลตัวเองกันนะพี่น้องครับไม่ต้องให้ตัวเองติดก็พอแล้วพอติดแล้วต่อให้ไม่ลงปอดไม่ตายให้ก็ไม่เหมือนเดิมพี่